ช่างตัดผมคนอื่นอาจต้องการแค่เงิน แต่สิ่งที่ชายคนนี้หมายปองคือชีวิตของลูกค้า ทันทีที่ใบมีดโกนตวัดลง น้ำสีแดงก็สาดกระเซ็น ลูกโป่งระเบิดออก ส่งผลให้ใจแอนกระเด็นหงายหลัง ผู้จัดการร้านโมโหจัดตะโกนด่าใจแอนว่าเป็นไอ้ไร้ประโยชน์แค่โกนลูกโป่งลูกเดียวยังทำไม่ได้ เพื่อให้เขาได้เรียนรู้ ผู้จัดการจึงตัดสินใจให้เขาลองกับลูกค้ารายต่อไป เมื่อลูกค้าคนใหม่ก้าวเข้ามา ทุกคนในร้านต่างพากันเป็นห่วงชายผู้โชคร้ายที่กำลังจะตกเป็นเหยื่อรายต่อไป และชายคนนั้นก็คือโมกุโระนั่นเอง แม้แต่ผู้จัดการร้านก็ยังแอบกลืนน้ำลายด้วยความตึงเครียดการโกนหนวดกำลังจะเริ่มขึ้นในไม่ช้า โมกุโระไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อยว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับเขา ใจแอนตื่นเต้นจนตัวสั่น เขาหลับตาปี๋แล้วเริ่มขยับมีดโกน เพียงแค่ตวัดมีดครั้งแรก จมูกของโมกุโระก็หลุดออกมาทั้งยวง เหตุการณ์นี้ทำเอาคนอื่นๆในร้านถึงกับผวา แต่ทว่าโมกุโระกลับไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อย ที่แท้มันเป็นแค่จมูกปลอมที่เขาใส่มาแกล้งทุกคนเท่านั้นเอง ส่วนใจแอนน่ะตกใจจนสลบไปเลย เพื่อเป็นการไถ่โทษที่แกล้งเล่น โมกุโระจึงตัดสินใจที่จะช่วยให้พรของใจแอนเป็นจริงหนึ่งข้อ ใจแอนถกขากางเกงขึ้น เผยให้เห็นน่องที่เต็มไปด้วยรอยแผลเป็น ความจริงก็คือเขาต้องซ้อมโกนกับขาของตัวเองตลอด เพราะถ้าพลาดทำกับลูกค้าแบบนี้เขาก็ต้องตกงานแน่ๆ เมื่อได้ฟังเรื่องราวโมกุโระก็หยิบเครื่องมือชิ้นหนึ่งออกจากกระเป๋า เขาบอกว่าแค่สูบมวนนี้ใจแอนก็จะเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ ใจแอนหยิบมามวนหนึ่งแล้วลองสูบ ในวินาทีต่อมาเขาก็ผลักผู้จัดการร้านจนกระเด็น จับลูกค้ากดลงกับเก้าอี้อย่างรุนแรง และโกนหนวดจนเสร็จท่ามกลางเสียงร้องโหยหวนของอีกฝ่าย แต่เมื่อโกนเสร็จลูกค้ากลับพึงพอใจกับฝีมือของใจแอนอย่างมากท่ามกลางเสียงนินทาของพนักงานคนอื่นๆ ว่าไม่น่าเชื่อ แต่ลูกค้ากลับตกใจกับท่าทีแปลกๆของพวกเขา และรีบเดินหนีออกจากร้านไป ใจแอนตัดสินใจจะไปขอบคุณโมกุโระแต่เมื่อขึ้นไปที่ชั้น สอง ก็พบเพียงกล่องมวลเปล่าหนึ่งกล่องกับจดหมายที่เขียนข้อความให้กำลังใจทิ้งไว้ วันรุ่งขึ้นซึเนโอะไม่เห็นใจแอนกำลังใช้เครื่องมือนั้นพอดี เขาก็อยากจะขอลองสูบสักมวนเพื่อเรียกความมั่นใจบ้าง แต่ใจแอนปฏิเสธ พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ผู้จัดการร้านบอกให้ใจแอนพักผ่อนให้เต็มที่ ใจแอนจึงตัดสินใจไปดื่มที่บาร์เพียงลำพัง ในขณะที่คนอื่นๆในร้านกำลังนั่งล้อมวงเล่นเกมนกกระจอกกัน พอถึงวันจันทร์ซึเนโอะก็อยากให้ใจแอนโกนหนวดให้บ้าง แต่ทว่าใจแอนยังไม่มีความมั่นใจเพียงพอ เขาจึงยังต้องการตัวช่วยจากเครื่องมือนั้น แต่ทว่าเมื่อเขาเปิดกล่องออกมา มันกลับไม่เหลืออะไรอยู่เลย ความจริงก็คือเมื่อคืนนี้ตอนที่พนักงานคนอื่นๆนั่งเล่นเกมนกกระจอก พวกเขาได้แอบหยิบมวนในกล่องไปสูบกันจนเกลี้ยงซึเนโอะจึงไปซื้อมวนอะไรก็ได้มากล่องหนึ่งแล้วยื่นให้ใจแอนแต่เมื่อปราศจากมวนพิเศษนั้นใจแอนก็ไม่สามารถเรียกความมั่นใจแบบนั้นกลับมาได้อีกเลย มือของเขาสั่นไม่หยุดและในที่สุด